สวัสดีครับนะนักตกปลาทุกท่านครับผมท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมก็ได้มาตกปลา อยู่เขื่อน เก็บน้ำ กลางเมืองเกียอี้ครับผมเขตเกียอี้ประเทศไต้หวัน มาตกปลากายครับผม ตกไปได้สักพักหนึ่งแล้วแหละครับ ปลาไม่กินครับผมเบ็ดก็ยังนิ่งอยู่เลย เดี๋ยวผมจะไม่ให้เสียเวลาครับผม ตกปลาคงจะแห้วครับวันนี้ผมไม่ให้เสียเวลาผมจะพานะมาเก็บปักหอยครับผมเก็บหอย จะไม่ให้กลับบ้านมือเปล่าครับ ตกเบ็ดปลาไม่กินแล้วก็หา อย่างอื่นแทนพอดีมีหอยอยู่ ครับผม ลุ้นเบ็ดไปหลายรอบแล้ว ลงเปลี่ยนเหยื่อไปหลายรอบ ปลาก็ไม่กินเบ็ดครับ ตีเหยื่อปลอมก็ไม่กินธรรมดา ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเหมือนกัน จากแต่ก่อนผมเคยมาก็ได้อยู่เรื่อยๆอากาศอาจจะเป็นเพราะอากาศหนาวก็ได้ครับอากาศเย็นให้ดูหมายครับ นะครับนะ ตีเหยื่อปลอมก็ไม่กัดครับ ตีจีบไม่กัด นี่ลงปลากายทิ้งไว้ ระหว่างที่รอ ปลากินเบ็ดเรา นั่งรอมาสักพักแล้วปลาไม่กิน เดี๋ยวเรามีแผนสองครับพี่น้อง มีแผนสองครับนะ เดี๋ยวเรา จะไม่ให้เสียเที่ยวไม่ให้เสียเวลา เราไปหางมหอยดีกว่าครับ ถ้าเราไม่ได้ปลาเราก็ได้หอยกลับครับ มาครับผมนะ ผมมาตกปลาวันนี้ผมกินแห้ว <laughs> แต่ผมมีแผนสองครับผมนี่ครับ นี่นะดู ผมมีแผนสอง นี่ครับ
จกเอานี่ดิ
นี่ดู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 ครับ อะไรมันคืออะไรครับมันคืออะไร
จกคอย
ไปจกคอยครับผม
จกเพชรจกคอย
หาเพชรหาพลอยหาหอย <laughs> ดูเยอะไม่เยอะครับปั้นขึ้นมาดูครับดูนะปั้นขึ้นมา ดูนะล้อมปั้นขึ้นมาครับ ดู
มีที่เราต่อยให้หมด
ฮะ
มี
นี่เลาะหิมหิมหน่อย เลาะพังเลย โอ้ยดูครับงบเดียว ดูดูงบเดียวงบเดียว ลองทีเดียวทีที ดูครับว้ายบอกหอยทั้งนั้นครับนะ
กินหอยอย่างนี้
เออ
เนี่ยจะว่าติง
เป็นไงครับปลาไม่กินเบ็ด ผมไม่ได้กินแห้วนะครับวันนี้ <laughs> ผมจะกินหอย
หอยน้ำแซ่บกว่าปลา กินปลามานานแล้ว
ดูครับ
นี่
หอยเยอะมากนะครับนะ หมายนี่หน้าเบ็ดนี่ครับผม งมกันเอาหน้าเบ็ดนี่แหละ เบ็ดก็ตกไว้ตรงนั้นครับ <laughs> ไม่สนใจเบ็ดแล้วครับปลาไม่กินนั่งมาหลายชั่วโมงแล้ว <laughs> กินหอยดีกว่า
โอ้ยซุ่มลอยน้ำนี้ว่าเป็น
ครับผม นี่ครับ
บาดนี้
ดูน้ำผม น้ำใสมากเลยครับ เดี๋ยวจะมาพานะมาเก็บหอย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นหอยอะไรครับนะ นี่ครับ แต่ผมก็เก็บไปกินบ่อยแล้วแหละครับ นี่ครับ ครับ เยอะมากเลยครับ กำเป็นกำเต็มหมดแหละ นี่ครับผม ครับ เก็บกันตรงหน้าเบ็ดนี่แหละครับนะ เยอะมาก นี่ครับนะ เห็นไหม หอยอย่างนั้นเลยครับ ครับมีแต่หอยครับนะฮะ ปลาไม่กินเบ็ดเราก็เก็บหอยครับ เพื่อจะให้กลับบ้านเลยไม่เสียเวลา เพียบเลย พอได้เอาไปนึ่ง กิน ตรุษจีนครับผม วันนี้มีโอกาสวันหยุด ผมก็ไม่ได้มานานแล้ว แต่ก่อนก็มาอยู่ ก็ได้ตลอดครับ ไม่เคยเหี่ยว อ่างนี้ น้อยครั้งที่จะเหี่ยว แต่ช่วงนี้อากาศเย็น อากาศหนาวครับ ปลาไม่ค่อยจะกินเหยื่อเท่าไหร่ หมายก็ยังสวยครับผม น้ำนี่ใส เห็นไหม